ค่ะหัวหน้าคะวันนี้ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคสรุปแล้วผลการประชุมเป็นยังไงเกี่ยวข้องเรื่อง
ก็ เหมือนที่เคยสัมภาษณ์ก่อนขึ้นไปแหละครับ เหมือนเดิม ก๊อปปี้เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
ได้มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษบ้างคะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เองก็จะมีวาระเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
เอาว่าส่วนใหญ่วันนี้คุยเรื่องการทำงานนะครับ การรายงานว่าคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยจะต้องขับเคลื่อนอย่างไรให้พรรคมันเดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ไขอะไรไปบ้าง อันนี้เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนการ สักครู่เดี๋ยวจะมี ประธานสสท่านเรียกประชุมสสของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งท่านก็คงจะไปถกกันในนั้นนะครับ ทุกคนเนี่ยเพิ่งจะเรียกเมื่อวันนี้เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ผมเชื่อว่ายังไม่ได้คุยอะไรกันหรอกครับ คงจะไปคุยกันในที่ประชุมนะแล้วเดี๋ยวจะมีมติอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คงจะต้อง ถามที่ประชุมอีกทีแต่ผมเรียนย้ำนะครับว่าวันนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพร้อมทำทุกหน้าที่ ไม่ใช่บอกว่าอยากกลับไปเป็นรัฐบาลอย่างเดียวไม่ใช่ครับฝ่ายค้านเราก็ทำเต็มที่แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องทำเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนและก็ประเทศ ในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้พรรคเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับนี่คือสิ่งที่เราคุยกันในภาพรวมแค่นี้ครับ
ในฐานะหัวหน้าพรรคค่ะอย่างคราวโหวตคราวที่แล้วเรากังวลไหมว่ามันจะสวนมติพรรคหรือว่าเป็นไปอีกแนวทางหนึ่งเลย
ไม่หรอกครับไม่ได้กังวลเลยนะผมอยากให้มองย้อนกลับไปวันที่เรา ผมก็ถามเหตุผลทุกคนก็บอกต้องการให้ประเทศเดินไปข้างหน้าทุกคนก็บอกไอ้อย่างโน้นอย่างนี้และที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาล ก็ไม่เห็นมีใครมาบอกว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่รักประเทศชาตินะ อยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้ไปเรียกร้องไม่ได้ไปเป็นอะไรกับเขา มันก็ต้องมองในมุมนี้ด้วยนะครับผมว่าเราต้อง อย่าเพิ่งไป บอกว่าทุกอย่างมันผิดเลยก่อนที่เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นนะฮะ
ตอนนี้มันเหมือนมีอีกสูตรที่อาจจะประกาศยุบสภาเร็วกว่ากำหนดเนี่ยค่ะในส่วนของประชาธิปัตย์เองเรามีความพร้อมที่จะส่งผู้สมัครในการเลือกตั้งเขตต่างๆ
ผมว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยตอบเหมือนผมอ่ะท่านลองไปถามดูได้เลย พรรคการเมืองต้องพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าคนที่มีอำนาจ ยุบเนี่ย เขาจะยุบด้วยเหตุผลอะไร นะครับ ผมพยายามจะบอกนะผมเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งนะ ว่าการยุบสภาเนี่ยนะครับเป็นพระราชอำนาจเวลาท่านพูดอะไรท่านต้องนึกถึงให้ดีๆนะท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นบุคคลในตำแหน่งที่ทูลเสนอแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ลองเวลาจะพูดเรื่องนี้เนี่ยท่านก็พยายามดูแล้วกันอย่าให้มันเกินขอบเขต ส่วนการเมืองเนี่ยจะเลือกตั้งวันไหนต้องพร้อมอยู่แล้วครับ นะ เราต้องพร้อมอยู่แล้วส่วนการจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลอยู่ที่สถานการณ์ณเวลานั้นนะครับ แต่วันนี้ผมถามแล้วเนี่ยถึงหน้าวันนี้เนี่ยตอบไปเลยว่ายังไม่มีประชาธิปัตย์คนใดคนหนึ่งไปคุย ในการที่จะตั้งรัฐบาลเลยครับ
ในส่วนของหัวหน้าพรรคแล้วก็ทางเลขาแล้วก็ทีมงานของประชาธิปัตย์ตั้งแต่ตั้งหัวหน้าพรรคมาเนี่ยเราได้มีการ ดำเนินการงานพรรคประสบความสำเร็จไปมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในเรื่องของการรับสมัครสมาชิกพรรคที่จะต้องเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยค่ะ
สมาชิกพรรคเนี่ยเป็นหัวใจของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เราก็ดำเนินการสมัครทั้งประเทศนะครับ แล้วก็เราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านเลขาธิการพรรคก็นำสสในพรรคทั้งหมดนะครับเจ้าที่พรรคเนี่ยไปรับสมัครสมาชิกพรรคที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้สมาชิกพรรค ที่เป็นสมาชิกพรรคตลอดชีพที่มีความผูกพันกับประชาธิปัตย์และพร้อมจะขับเคลื่อนเนี่ยชุดแรกก็ประมาณเกือบ 4,000 คนซึ่งผมถือว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นและทุกจังหวัดจะทำอย่างนี้ประชาธิปัตย์จะกลับมาอีกครั้งและจะกลับมาด้วยความศรัทธาของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่กลับมาด้วยการสร้างภาพนะเราจะทำผมบอกเลยประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนแปลงใหม่หลายๆเรื่อง การให้บทบาทของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนพรรค จะสังเกตได้ครับผมตั้งคณะทำงานขึ้นมาหลายคณะมีคนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อน นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ ผมตั้งคณะทำงานอย่างให้ท่านสุรินทร์ปาเล่นะครับท่านนฤทธิ์ ขนุรักษ์ท่านยูไอดีวาบามาดูแลพื้นที่ ช่วยรองหัวหน้าพรรคเลขา 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างนี้เรากำลังส่งสัญญาณไปบอกว่า เราให้พี่น้องมุสลิมเนี่ย กับท่านผู้ว่าราชิตซึ่งเป็นไทยพุทธเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลพื้นที่3จังหวัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าคนเหล่านี้รู้ปัญหาว่า พรรคประชาธิปัตย์จะเดินยังไงจะตั้งนโยบายยังไงนะครับที่จะให้ตอบสนองและแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุดนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่ผมอยากบอกว่าขอเวลาขอโอกาสให้ประชาธิปัตย์นะครับถ้ายังไม่ใช่อย่าเพิ่งติ นะครับถ้าสงสัยขอให้ถาม
ค่ะนอกจากภาพรวมของพรรคแล้วเราอย่างหัวหน้าพรรคเนี่ย มีการประเมินในส่วนหรือว่ามองภาพรวมพึงพอใจในการทำงานการทำหน้าที่ของสสในสภาเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปยังไงบ้างคะโดยเฉพาะสสที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ผมว่าผมพอใจนะเพราะว่าวันนี้นอกจากการทำงานในสภามันต้องมีการพัฒนาเรื่องของการสื่อสารด้วยซึ่งเราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ผมมั่นใจนะครับว่า พรรคประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยวันที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคมีความเป็นเอกภาพนะ ไม่ต้องไปบอกหรอกครับมีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ไม่มีหรอกครับ ผมพูดต่อหน้าทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์คือหนึ่งเดียวนะครับให้เชื่อมั่นเถอะครับแล้วก็เป็นหน้าที่พวกเราทุกคนที่จะช่วยกันไม่ใช่หน้าที่ผมหรือคนใดคนหนึ่งแม้กระทั่งสมาชิกพรรคที่ เข้ามาเป็นสมาชิกณวันนี้เพิ่งจะมาเป็นวันนี้ก็จะเป็นกำลังที่ช่วยเราทุกคนเหมือนกันนะครับ
ที่หัวหน้าบอกว่าจะดึงคนเก่าๆหรืออะไรเก่าๆกลับมานี่มีมาบ้างหรือยังอะคะหรือว่ายังไม่เปิดเผย
มีครับ มีครับไม่ต้องห่วงฮะ มีมาเรื่อยๆสมาชิกใหม่ก็มีเรื่อยๆนะครับ ให้ถึงเวลาสักนิดหนึ่งครับเราจะมีการ ให้เขามาเปิดตัวแต่วันนี้เนี่ยเขาก็มาขับเคลื่อนมาทำงานอยู่แล้ว